มาไหม สวัสดีค่ะลูกค้าเน็ตมาไหม เน็ตมาไหมคะเน็ตมาไหมมาไหมเนี่ย ลูกค้ามายังอ่ะโหย พอเปิดของเด็ดแล้วจะเป็นแบบนี้ทุกรอบเลย มายังคะ มายังคะโอเค เรียบร้อย ต้องเริ่มใหม่นะคะพี่กระสอบตัดไปแล้วเนาะ กระสอบตัดไปแล้วนะคะเมื่อกี้เน็ตมันไม่อำนวยอ่ะ เซ็งจังเลย กระสอบตัดไปยกไปประมาณ 3-4 ตัวนะพี่นะ ยกไปประมาณ 3-4 ตัวนะคะ เดี๋ยวขอ ยกต่อจากเมื่อกี้เลย เนี่ยของสวยๆมักจะชอบเป็นแบบเนี้ยทุกรอบเลยอ่ะทุกทีเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ รายการนี้นะคะต่อจากเมื่อกี้เลยพี่จ๋า ต่อจากเมื่อกี้เลยค่ะรายการนี้นะคะเสื้อยืดค่ะเสื้อยืดนะคะต่อจากเมื่อกี้เลย มายังมายังมายัง ทำไมฝั่งพี่มันยังไม่ขึ้นอ่ะ มายัง สวัสดีค่ะลูกค้า ได้ยินชัดไหมคะได้ยินชัดไหมคะ ได้ยินชัดไหมคะ มายังคะมายังคะ ได้ยินชัดไหมคะ มายังคะ ต่อจากเมื่อกี้นะคะพี่นะต่อจากเมื่อกี้นะต่อจากเมื่อกี้นะคะ เรายกไปประมาณสัก 4-5 ตัวเนาะไปแค่นั้นแล้วมันก็แกล้งเรานะคะป้ายเดิมค่ะต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะป้ายเดิมเลยต่อจากเมื่อกี้เลย โปรตัวเดิมเลยค่ะโปรตัวเดิม ใครรับสอบนี้ใครอยากได้สอบใหม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือพี่ก็แคปหน้าจอนะคะหรือไม่ก็ แคปให้ติดปักหมุดนะคะ อ่ะโอเคมาแล้วเนาะพี่เนาะ มาดูกันค่ะมาดูกันจะได้ไม่ช้านะคะจะได้ไม่ช้ามาจากต่อไป Hollister ค่ะ Hollister อ่ะ อาดิดาสโอ้โหแบรนด์กีฬาก็มานะเนี่ย เห็นเต็มไหมฟิล์ม พัดลมไปให้คออีกก็ได้นะเพราะว่า มันปลิวอ่ะมันย้อนแสงใช่ไหม ไปฝั่งไหนแสงมันก็เข้าแสงมันเข้าทุกพื้นที่เลย ส่องแบบเต็มเหนียวเลยอ่ะ กระสอบใหม่นะคะด้านหลังมีเพียบ ใครอยากได้ก็แจ้งมาได้เลยนะคะใครอยากได้แจ้งมาได้เลย นี่นะ กิลเด้นจ้ะกิลเด้น ไซส์สวยมากเลยอ่ะ S M L อ่ะคือไซส์อย่างหล่อเลยนะเนี่ย 3,000 กว่าบาทเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าหัวจะออกประมาณไหนนะคะ แต่ลูกค้านี่เขาแบบ confirm มาแล้วว่าหัวออกดีมากเลยตัวนี้เป็นงานตู้แคนาดานะคะตู้แคนาดาป้ายฟรุตจ้ะ ป้ายฟรุตนะนี่ พี่ขอสักนิดเดียววะแกเอาไปหมดเลยอ่ะนิดเดียวก็ได้ นิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะแล้ว โอเคไม่เสื้อไม่ปิวก็ได้ละ หุยผ้า50 50อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า พี่ไซส์สวยอ่ะไซส์สวยมากเลยอ่ะ ไซส์ดีอ่ะ 3,000 กว่าบาทเองอ่ะ แล้วที่สำคัญคือมันออกผู้ชายนะคะแล้วมันเป็นงานแบบ คือหน้ากระสอบเขาก็แจ้งเลยว่า Men T-shirt นะคะเนี่ยพี่ดูดิ พี่ดูความผ้าดิ พี่ดูความผ้าดิ เนี่ยคือหน้ากระสอบเขาจะแจ้งเลยว่า Men T-shirt นะคะเนี่ยดูดิ อ๋อ สวยเลยส่งฟรีพี่สอบนี้ ร้อนๆช่วงเนี้ย ฮิตมากร้อนๆช่วงเนี้ยนะคะ แสงแดดส่องนิดนึงนะพี่นะไอดาร์ค่ะไอดาร์ แสงแดดส่องนิดนึงนะคะ โอ้ยไซส์ดีว่ะ ไซส์แบบ มันคือไซส์พวกเราอ่ะคือไซส์พวกเราอ่ะคือไซส์แบบว่า S M L อ่ะไซส์พวกเราอ่ะ Abercrombie ดูไซส์ดิพี่ไซส์พวกเราอ่ะ นั่น ตัวนี้โอ้โห Made in Canada พี่ Made in Canada ค่ะ นี่เลยนะคะดูแคร์ดูป้าย ตะเข็บเดียวด้วยค่ะตัวนี้ตะเข็บเดียวตะเข็บเดียว ไซส์สวยมากแบบ คือ SM อ่ะ เนี่ย กระสอบมันออก40 กิโลนะคะตัวนี้งานเม็กซิโกค่ะกระสอบ40 โล ไซส์ดีอ่ะไซส์ดีจังเลย ไซส์ดีจังเลยดูดิ เฮ้ยนี่ขนาดเบอร์2นะ สวยอ่ะไซส์ M อะไรเงี้ยพี่โอ้ งานดีนะเนี่ย ไซส์สวยให้สวยเนี่ยพี่ ต้องจัดแล้วแหละต้องจัดแล้วแหละลูกค้าพม่าจัดคนหนึ่ง 4-5 กระสอบเลยพี่จ๋า จัดกันเยอะมากเลย คนละ 4-5 กระสอบเลยอ่ะ ถึงว่านะทำไมลูกค้าชอบ สะอาดนะ งานโอเคอ่ะตำหนิไม่มี oversize ไม่มีอ่ะแล้วได้ไซส์สวยอ่ะดูดิ S M S M S M L อย่างเงี้ยไซส์สวยมากเลยดูดิพี่ โอ้ย ร้อนๆแบบนี้นะคะแขนสั้นขายดีค่ะ เนี่ยแขนสั้นขายดีแขนสั้นขายดี คิวเดนนะ ใช้ M โอ้ย M L โอ้ยไซส์ดีอ่ะไซส์ดีอ่ะ สวยจังดิโอ้ยฟิล์มตัวนี้ก็สวยว่ะ สวยมากเลยอ่ะ อ่ะ กระสอบนี้ส่งฟรีนะใครรับแจ้งเลย โอนทันวันนี้เราลดรอกี่โมงบ่าย 3ใช่ไหมอ่ะ โอนทันก่อนบ่าย 3ส่งวันนี้เลยพี่ส่งวันนี้เลยใช้ L ไซส์สวย ไซส์สวย ดูดิ M สวยอ่ะสวยสวยไซส์สวย แจ่มนะ คือเดี๋ยวนี้พี่ทรงเสื้อยืดอ่ะ ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยอ่ะแต่อันนี้คือหน้ากระสอบดีนะ คือเขาแจ้งมาเลยว่าเป็น Men T-shirt แบบของผู้ชายและที่สำคัญคือตัวนี้มันเป็นงานตู้แคนาดาพี่หัวมันออกดีอ่ะไซส์ M ค่ะ 100% cotton นะ หัวออกดีอ่ะ ดูไปก่อนนะคะดูไปก่อน กระสอบนี้ใครรับก็บอกมาเลย นี่ตัวนี้ตะเข็บเดียวค่ะพี่ ผ้านิ่มมากอ่ะ นิ่มมากโอเนวี่นะเดี๋ยว โอ้ยแบทแมนปะ แจม เฮ้อ ต่อพี่ต่อ Abercrombie ค่ะ เลิศ40 โลนะเดี๋ยวนับให้นะอ้าวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตัวนี้อะไรอ่ะ ตัวนี้อะไรอ่ะ ไอเนี้ย ดาบอะ ซามูไรStar Wars โอ้ยพี่ก็ไม่ค่อยให้ดูหนังเนอะฟิล์มเนาะ นี่ คู่สะอาดเลยเอาจัดเลยพี่จัดเลย ไซส์ดีมากดูดิ ไซส์สวยอ่ะ โอ้ยไซส์ดีมากเลยอ่ะ M งี้ โอ้ตายแล้วว่าแล้วนะทำไมลูกค้าถึงแบบโอ้ชอบนะ ลูกค้าบอกว่าพี่มันออกหัวดีมากว่าสั้น ขายยกกระสอบอย่างเดียวนะพี่นะ โอ้ยไปฟุตไปฟุตไซส์ L โอ้โห ไป พี่ปะเร็วๆเลยแคปเลยแคปเลยแคปทักแชทเลยพี่ ทักแชทเลย Quiksilver ตัวนี้ไซส์ L ค่ะ นี่ไซส์ L นะ สวย คิวเดนคิวเดน สวยสวย เฮ้ยงานแบบ ไม่มีตำหนิเลยเนาะ ผ้าแบบดีอ่ะดูดิ ตัวนี้เป็น งานแคนาดานะคะป้ายอามินา งานแคนาดา เม็กซิโกพี่เนี่ย ML อ่ะไซส์คือดีอ่ะตัวนี้เสื้อกีฬานะเนี่ยML อ่ะไซส์ดีจังเลยอ่ะดี โอ้ยมาฟิล์ม Abercrombie ค่ะดู แบรนด์ดังก็มาพี่ โหย 3,000 กว่าบาทเอง เลิศ โอ้ยตัวนี้อะไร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  ลายอะไรเนี่ยโอ้ไซส์ดีอ่ะ ไซส์ดีมากเลยอ่ะ เนี่ยมันย้อนแสงด้านหลังนิดนึงนะคะข้างนอกแบบแสงมันแรงมากพี่โอ้ย โอ้ยอดใจใหม่ไว้ ขออนุญาตนะคะลูกค้า คืออยากจะบอกว่าไซส์มันสวยจริงๆนะคะนี่ ไซส์สวยจริงๆค่ะ ไซส์มันสวยจริงๆ นั่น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  นั่น โอ้ยสวยมากเลยอ่ะไซส์สวยมาก เอา ได้ยินชัดนะคะได้ยินชัดนะคะพี่ เนี่ยไซส์ดีไซส์ดี งานสวยผ้าสะอาด หัวมีลุ้น โดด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  มีอะไรมาอีกไหมเนี่ยในสอบเนี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่นะ สีพื้นยังสวยอ่ะดูดิ เอา ไปเลยพี่งามมาก เนี่ยโอเนวี่นะตะเข็บเดียวอะไรเงี้ยนะ โอ้ย โอเนวี่ค่ะดู โอ้ยอะไรอะไรอะไร จะต้องแบบ ผ้านิ่มมากเลยอ่ะ นิ่มมากพี่ ที่สำคัญคืองานแบบ ใหม่อ่ะสวยเลยอ่ะโอ้ยดีอ่ะ ไซส์สวยอ่ะคัดหัวเอานี่มั่นใจเลยนะ ได้เลย คืน เนี่ย โอ้ย เอางานแคนาดาเดี๋ยวนี้ คนหันมาเล่นกันเยอะค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเขาเปิดแล้วมันได้หัวดีอ่ะ เปิดแล้วคือแบบหัวมันออกดีอ่ะ ผ้าดี อามีนานี่ก็เป็นอีกหนึ่งป้ายนะคะที่ลูกค้าชอบ recommend มาเลย ความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะ แบรนด์ดีค่ะโอเนวี่ออกดีอะไรอีกอ่ะแก๊ปลายอะไรแล้วเนี่ย แก๊ปเนี่ยสไปเดอร์แมนอ๋อ H&M ก็มีแก๊ปก็มี เนาะ ก็ได้หมดเลยนะ ฟุตก็มาผ้า50 50ก็มีโอ้ย ไซส์ก็สวยนะคะเนี่ยลูกค้าชอบจริงนะ รหัสเนี้ยพี่แวน ลูกค้าชอบจริงนะ ลูกค้าบอกว่าเฮ้ย เบอร์2จริงนะพี่แต่แบบว่า งานแม่ง โดดอ่ะดีอ่ะ อ้อย สวยเลยแจ่มเลย แจ่มเลย ไป ใครรับรีบเลย ใครรับแจ้งมาเลยใครรับแจ้งมาเลย คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะเนี่ยฝั่งเนี้ย โอ้ยสวยอ่ะ สวยมาก โอ้ดูดิ สวยจังเลยอ่ะ ตัวนี้ มองไม่เห็นอ่ะ แต่สวยอ่ะ จำนวนเดี๋ยวค่อยนับให้นะว่าได้ประมาณกี่ตัวนะพี่นะ นับโพลิสเตอร์ โอ้ย เท่ น่ะลายโดดจริงนะ ไง โห รอดลอยรอดลอย American Eagle นี้ basic ไปเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ โอ้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง แจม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 นะ ไซส์สวยมากอ่ะไซส์สวยมากเลย โอ้ย สวย ส่งฟรีพี่สอบนี้โอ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 ้ตัวนี้ผ้าอะไรผ้า อะไรวะ60มองไม่เห็นแล้วอ่ะ ใช้ดีมากพี่ ใช้ดีมากใช้แจ่มมาก ใช้ดีมากเลยอ่ะ ใช้ดีอ่ะใช้แจ่มมาก ดู อ่ะ เรื่องแสงไปจ้ะ นะ Arrow Hotel ไปจ้ะ เลิศวางเลยวางเลย ใครรับรีบบอกมานะคะใครรับรีบบอกมานะ ส่งฟรีนะสอบเนี้ยพี่ส่งฟรี ใครรับรีบแจ้งเลย ผ้าดีเนาะ ถือว่าใช้ได้เลยนะนี่แก๊ปนะคะ จอร์เจีย เรามาดูหัวกันนะคะ ว่ามันจะได้แบบประมาณเท่าไหร่ยังไงแบบไหน อะไรเงี้ย แต่ถึงขั้นกับลูกค้าพม่าชอบนี่ก็ใช้ได้แล้วอะ ใครที่รอป้าย Human อยู่นะคะ กำลังมาแล้วค่ะ เฮ้ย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  ปี 2012 ถึง 2013 อเมริกาทัวร์ วงอะไรวะ ย้อนแสงมะ ย้อนแสงหน่อยนะพี่นะ นิดนึงนิดนึง แป๊บหนึ่งนะคะไม่รู้จะหันไปทางไหนแล้วเนี่ยพี่ตอนเนี้ย มันย้อนไปหมดเลยอะ ได้ไหมพี่ฝั่งนี้ได้ไหม ฝั่งนี้ได้ไหมพี่ ย้อนอีกไหม หันไปทางไหนก็ย้อน H&M นะคะ ย้อนอีกไหมพี่ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม หัวลายดีอ่ะตัวนี้ H&M ค่ะ สำหรับใครที่ขายแบบ เนี่ยมีหัวให้คัดนะคะแล้วก็ น้ำสองน้ำสามนะ จบได้ ไปต่อได้ก็แนะนำนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย ในกระสอบเนี่ย นอกจากคัดหัวแล้วเนี่ยน้ำสองน้ำสามพี่จบได้อ่ะ คือผ้ามันไม่มีคัดทิ้งอ่ะ ผ้าไม่มีคัดทิ้ง ตัวนี้ Made in America เลยนะ USA เนี่ย จำนวน น้องยังไม่ได้นับเลยอ่ะพอดีน้องเดินไปลงตู้ Human กันหมดละ Human มาถึงละ ใครที่รอรายการ Human นะคะ เดี๋ยว ทำให้ อาจจะคืนนี้หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้นะคะ สวยแท้อ่ะ เอาดิ เอาอะไรฟิล์มรถเหรอ รีบมาเลยพี่รีบมาให้ไว โอเคเลยนะ วอลคอมค่ะ วอลคอม ไซส์คือดีไซส์ดีโอเคมากเลยอ่ะ เนี่ยไซส์แบบประมาณเนี่ย M S M L มันอะ ไซส์ดีแล้วทรงมันพี่ไม่ต้องกลัวเลยเสื้อยืดอ่ะบูยังใส่เสื้อยืดผู้ชายเลยเนี่ย ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยค่ะ ตัวนี้ก็วงอะไรวะ World Tour วงอะไรอะ Dragon ใครรู้จักบ้าง World Tour ค่ะ เสื้อทัวร์ค่ะ มาอีกแล้วกี่ตัวแล้วเสื้อทัวร์เนี่ย เมื่อกี้ก็ทัวร์ตัวหนึ่งไปละ เนี่ยขนาดลูกค้าที่ขายไม่เป็นนะ หรือว่าแบบ ลูกค้าหลายท่านเนี่ยบางทีเขาก็ดูงานไม่ออกใช่ไหมขายไม่เป็นอย่างเงี้ย งานไหนที่เป็นสกรีนสวยๆอ่ะ พี่ก็สามารถที่จะแยกขายได้นะ ตัวนี้ปี 2016 ค่ะ งานมันจบได้หมดอ่ะพี่ คือผ้าดีอ่ะ Made in Mexico ค่ะ ผ้าดี น่ารักจังตัวนี้ โอ้โห อ๋อ H&M น่ารักน่ารัก H&M นี่ นิ่มมาก แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยได้เปิดเสื้อยืดแบบเบอร์2มานานแล้วอะ งานเขาดีจังเลยอะ ลูกค้าหลายคนชอบนะ ป้ายเนี่ย เบอร์2มีเข้ามา100 กว่ากระสอบ เบอร์3 100 กว่ากระสอบแต่ เบอร์2มีอยู่อีก ประมาณ40กระสอบ40กว่ากระสอบ ลูกค้าพม่าชอบมากพี่ ลูกค้าพม่าชอบเขาบอกเหมือนราคามันไม่สูงอะแล้วมันเหมือนเปิดแล้วหัวออกดีอะไรเงี้ย แล้วมันได้ไซส์อะ ได้ไซส์เนาะ ได้ไซส์ย้อนแสงนิดนึงนะคะ ด้านหลัง ซาร่าค่ะ เรียบๆก็แบรนด์นะ เรียบๆก็แบรนด์ คือแบรนด์ลุ้นดีมากเลยอะ นั่นดูดิ ตัวนี้มาเวลค่ะ มาเวล มาเร็วๆ โอ้ยมาเวลอีกแล้ว เดี๋ยวนะคะขออนุญาตไปขยับพัดลมแป๊บนึง ร้อนได้อีกอะพี่ ร้อนสุดๆเลยอะ ร้อนมาก เดี๋ยวจำนวนออกกี่ตัวนะคะเดี๋ยวให้น้องนับแล้วก็ใส่เอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะ เพราะตอนนี้น้องๆกำลังไป จัดตู้กันอยู่ นะคะ โอ้ย สวยอ่ะพี่ เดี๋ยวแหละ จัดเลย สีมันก็ไม่ฉูดฉาดแล้วที่สำคัญคือ มีลุ้น ผ้าดีเนาะ สะอาดดี เสียงชัดไหมคะ ไมค์ติดอยู่เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ ยังไม่หมดพี่ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมดพี่ ว่างว่างว่างมาแล้วมาแล้ว ของสวยของสวย สวยจริงๆฟรุตก็ ออกดีอยู่ค่ะไปฟรุต นี่ตัวนี้อะไรอ่ะแมวบิงโก ไซส์ดีจังเลยอ่ะ ไซส์ดีมาก วอลคอมค่ะ วอลคอมก็มีนะ ขนาดกระสอบแบบ ราคาไม่แพงนะ ยังได้แบรนด์ติดเยอะเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดเบอร์3ต่อ นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดเบอร์3ต่อนะเดี๋ยวรอให้เบอร์2หมดก่อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเปิดเบอร์3ต่อ ใครชอบเบอร์2นะคะ ทักมาได้เลย นี่นะคะป้ายมันอยู่ไหนแล้วไม่รู้ มันจะเป็นสติกเกอร์พี่เป็นสติกเกอร์ชื่ออามีนาใส่ไว้ให้เรียบร้อยละเดี๋ยวมาเปิด เบอร์3กัน มาเปิดเบอร์3กัน แป๊บนึงนะคะ เปิดเบอร์3